Hello สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับเกม Toilet Tower Defense ครับ และวันนี้ผมจะมาแจกตัวละครนะครับ ตัวละคร นี่เลย ตัวละครนี้ และวันนี้ผมจะมาเล่นด่านกันครับ อืม แต่ว่า คอมเมนต์ชื่อเด็กก็บอกมันด้วยว่าจะเอาไปทำอะไรครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมไปอ่าน แล้วก็คอมเมนต์ไหนที่ถูกใจ เดี๋ยวผมจะให้ไปเลยนะครับ อืม งั้น ทุกคน ไปเล่นเกมกันเลย let's go เอ๊ะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะมานะครับทุกคน อืมด่านไหนดี อืม ด่านนี้ดีไหม เออ ไปด่านนี้กันเลย Let's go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  ไปเลย Let's go โอ้เข้าเกมแล้วอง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 โอเคครับ มาละโอเคพี่โอเคมาละอย่างแรกวางตรงนั้นอย่างที่สองคุณป้อมครับอย่าเพิ่งตายนะ เดี๋ยวเอาเงินมาให้นะ เดี๋ยวผมสามารถอัปเกรดตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าใครยังไม่รู้อัปเกรดตรงนี้ได้ อัปเกรดตรงป้อม กด skip สิบโอเค อัปเกรดป้อมเลยนะ นี่กลายเป็นป้อมที่ใหญ่ขึ้นเหมือนเดิม เป็นล้านเท่าเลยโอเคนะครับ เออไม่คือวางตัวกันอีกครั้งหนึ่งอืมแล้วก็รอเงินไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะลดหรือเปล่า แต่ว่าผมจะเล่นรอบหนึ่งนะ แล้วก็ผมจะบอกด้วยว่ารูบนเนี่ยมันอยู่อันไหนอีกอันหนึ่ง ผมจะไม่บอกตอนนี้นะ มันอยู่ในแมปนี้ด้วยแหละ วางไปเลย <laughs> ป้อมจะตายแล้ว อย่างนี้ต้องขอโทษสกิป เร็ว เออ โอเคงั้นผมไปบอกที่ลับกันเลย ที่ลับคือแป๊บนึงนะภูเขาไฟอยู่ไหน ภูเขาไฟแป๊บนึงนะครับทุกคน นี่คืออะไรเลย เกาะเฉยๆภูเขาภูเขาไฟตรงนู้นครับ และตรงภูเขาไฟเนี่ย มันจะมีลูกโป่งอยู่นะครับหลังภูเขาไฟ เดินไปแบบนี้แหละโอเคไหม งั้น ก็ไปไงดี งั้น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 เดินไปเลย จะได้คลิปยาวๆนี่ตรงนี้ครับ ให้เดินมาเลย เอาตรงนี้นะครับ โอเคครับทุกคน อืม ภูเขาไฟหันหายไปไหนเนี่ย อืมงั้นไปเลยนะทุกคน โอเค แล้วก็อย่าลืมนะครับไม่ใช่กดไลค์กดแชร์กด subscribe นั่นแหละคือ อย่าลืมนะว่า คอมเมนต์ไหนถูกใจเดี๋ยวผมจะส่งตัว Engineer นู่นไปเลยโอเคไหม งั้น มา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  มาปิดคลิปหน่อย ไอ้ไอ้ไอ้ลูกบอง มาช่วยปิดคลิปหน่อย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะนั่นแหละอย่างที่ลูกโป่งบอกเลย เอางั้นจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายทำไมเสียงมันแปลกๆวะงั้นบ๊ายบายครับ